พาคุณผู้ชมค่ะมาชมโครงการบ้านทาวน์โฮมสองชั้นค่ะใกล้เคียงสถานที่สำคัญมากมายเลยค่ะในเรื่องของการเดินทางค่ะสะดวกมากๆเลยค่ะและสิ่งอำนวยความสะดวกค่ะที่ครบครันเลยค่ะและที่สำคัญเลยค่ะถนนเมนหลักนะคะกว้างเลยทีเดียวค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะนัทพาคุณผู้ชมค่ะมาชมโครงการบ้านทาวน์โฮมสองชั้นค่ะในย่านนะคะของประชาอุทิศนั่นเองค่ะสำหรับโครงการพลีโน่สุขสวัสดิ์ประชาอุทิศค่ะบนทำเลที่ตั้งนะคะในซอยประชาสามัคคีค่ะจังหวัดสมุทรปราการนั่นเองค่ะซึ่งต้องบอกว่าใกล้เคียงสถานที่สำคัญมากมายเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นบิ๊กซีประชาอุทิศค่ะเทสโก้โลตัสประชาอุทิศรวมถึงแม็กแวลูประชาอุทิศนะคะแล้วก็ในเรื่องของการเดินทางค่ะสะดวกมากๆเลยค่ะเพราะว่าใกล้กับถนนสุขสวัสดิ์ค่ะรวมถึงทางด่วนพิเศษนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด่วนค่ะเฉลิมมหานครทางด่วนวงแหวนกาญจนานั่นเองค่ะแล้วก็รวมถึงใกล้กับสะพานภูมิพลนะคะและสิ่งอำนวยความสะดวกค่ะที่ครบครันเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นค่ะสระว่ายน้ำระบบเกลือฟิตเนสค่ะสวนสาธารณะนะคะแล้วก็สนามเด็กเล่นและที่สำคัญเลยค่ะถนนเมนหลักนะคะกว้างเลยทีเดียวค่ะไปดูภายในบ้านกันเลยค่ะ และตอนนี้ค่ะนัทก็อยู่ภายในตัวบ้านค่ะกับบ้านเลขที่ แปดหกแปดทับหนึ่งห้าศูนย์ ค่ะสามห้องนอน สอง ห้องน้ำนะคะสามารถจอดรถได้ถึง สอง คันค่ะแล้วก็มีพื้นที่นะคะเหลือๆค่ะสามารถทำกิจกรรมภายในครอบครัวได้อีกด้วยรวมทั้งค่ะหลังคาจอดรถด้วยนะคะและสำหรับภายในตัวบ้านค่ะมีพื้นที่ใช้สอยค่ะถึง สิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ ตารางวานั่นเองค่ะต้องบอกว่ากว้างโปร่งโล่งสบายมากๆค่ะเพราะว่าเป็นประตูบานกระจกบานสไลด์นั่นเองค่ะและลึกเข้าไปภายในตัวบ้านค่ะจะมีห้องครัวนะคะหรือว่าทำเป็นพื้นที่ซักล้างได้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับห้องน้ำค่ะมาพร้อมกับสุขภัณฑ์ที่ครบครันค่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูภายในชั้นสองกันนะคะ และขึ้นมาบริเวณชั้นสองค่ะมีทั้งหมดสามห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะคะในส่วนของห้อง Master Bedroom ค่ะเป็นห้องขนาดใหญ่กว้างเลยทีเดียวค่ะสามารถวางเตียงขนาด King Size ได้นะคะรวมถึงเฟอร์นิเจอร์เพิ่มเติมได้อีกครบครันเลยค่ะและรวมถึงนะคะสำหรับสองห้องนอนค่ะสองห้องนอนมีขนาดเท่ากันนะคะและที่แน่ๆค่ะมีหนึ่งห้องน้ำนะคะที่มาพร้อมกับสุขภัณฑ์ที่ครบครันนั่นเองค่ะที่สามารถใช้ร่วมกันทั้งสามห้องค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการพลีโน่สุขสวัสดิ์ประชาอุทิศ โดยเริ่มต้นจากห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีประชาอุทิศ ถนนประชาอุทิศ ขับตรงไปบนถนนประชาอุทิศประมาณ สองจุดหก กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยประชาสามัคคี ขับตรงไปบนซอยประชาสามัคคีอีก หนึ่งจุดเก้า กิโลเมตร ทางเข้าโครงการจะอยู่ด้านซ้ายครับ
และสำหรับใครนะคะที่สนใจค่ะอยากเป็นเจ้าของนะคะกับทาวน์โฮมสองชั้นนี้สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยค่ะ หรือว่ามาพูดคุยกันได้ผ่าน สาม ช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube และ TikTok นั่นเองค่ะ และอย่าลืมดาวน์โหลดค่ะกับบ้านบ้านแอปพลิเคชัน ที่รวบรวมค่ะทรัพย์มากกว่า สามพัน รายการ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยวบ้านแฝดทาวน์โฮมอาคารพาณิชย์นะคะ และสามารถค่ะเข้าชมโครงการได้ฟรีแบบไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ เพียงแค่คลิกบ้านบ้านแอปพลิเคชันเท่านั้นเองค่ะ เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้นัดขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ